รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เรียนเชิญนะครับในการติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็ 2 วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงนะครับวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ก็คือการฝากคำถามนะครับอยากจะฝากคำถามฝากมาได้เลยผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณอนุรักษ์อินโตนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณอนุรักษ์7239บอกสงสัยเรื่องค่าเงินบาทที่แข็งอยู่ณขณะนี้ฟังวิทยุเขาบอกว่าเป็นผลดีกับตลาดหุ้นจะทำให้ต่างชาติเข้ามาซื้อหุ้นไทยแต่คุณอนุรักษ์บอกว่าคิดไม่เหมือนกันถ้าผมถือเงิน US ผมจะไม่เข้าตอนบาทแข็งแน่นอนได้บาทน้อยตรงกันข้ามถ้าถือบาทอยู่น่าจะขายบาทซื้อดอลลาร์มากกว่านะครับคุณอนุรักษ์ครับเรื่องของเงินบาทที่แข็งเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนว่าเงินไหลเข้าก็จริงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้ามาที่ตลาดหุ้นใช่ไหมครับอาจจะไปพักที่ตลาดพันธบัตรก็ได้และถ้าเลือกได้นะเขาก็น่าจะเลือกเข้ามาในช่วงบาทอ่อนๆนะครับได้บาทเยอะแล้วก็เลือกจะกลับออกไปยามบาทแข็งด้วยเท่ากับ2เด้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นคิดใกล้เคียงกับคุณอนุรักษ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นการที่จะก่อให้เกิดอานิสงส์ต่อตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องมีตัวแปรและปัจจัยอื่นๆมาประกอบอีกด้วยนะครับ ท่านต่อมาครับที่ฝากคำถามมาคุณพันนี7465คุณพันนีที่ฝากคำถามเรื่องติดหุ้น SCB นะครับจะคัดลอสดีไหมแล้วก็มีตัว KKP ธนาคารเกียรตินาคินต้นทุนอยู่60บาท50สตางค์ตอน75บาทก็ไม่ได้ขายตอนนี้ลงมาพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่ายังมีกำไรอยู่เนี่ยก็เลยสงสัยว่าจะขายดีหรือว่าจะถือไว้เพื่อจะกินเงินปันผลนะครับเดี๋ยวรีบตอบให้เลยนะครับคุณหมอเจษฎาลงทะเบียนให้มาเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากนะครับคุณหมอเจษฎา 115 คุณหมอบอกว่าตอนนี้ติด KTB อยู่ที่ 20 บาท 60 สตางค์จะทำอย่างไรดี ระหว่างข้อ 1 ปล่อยไว้เฉยๆ กินปันผลดีไหม หรือข้อ 2 ขายไปเลย ยอมขาดทุนเบื่อแล้วไม่เอาแล้วนะครับ หรือข้อ 3 ราคาลงมาก็ซื้อถัวเฉลี่ยซะเลย แล้วถ้าแนะนำวิธีนี้เนี่ยขอราคาเข้าซื้อที่เหมาะสมด้วยนะครับ เดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้เลยครับ คุณหมอเจษฎาครับ ส่วนคุณผู้ฟังนะครับที่จะฝากคำถามมาย้ำอีกครั้งหนึ่งฝากเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับ ส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot วันนี้ครับ ไปติดตามดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทย ไปดูนะครับเรื่องของหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงิน หมดรอบแล้วจะไปต่อได้ไหม แนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ และหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทย ผมเชิญคุณธนเดชรังษีธนานนท์หรือคุณเอผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ จากบริษัทหลักทรัพย์ RHB ประเทศไทย ให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธนา
ขอย้อนนิดเดียวผลประกอบการไตรมาส 2 โดยรวมของกลุ่มแบงค์เนี่ยถือว่ามีใครเซอร์ไพรส์มีใครไม่เซอร์ไพรส์บ้างครับ
ก็ที่เซอร์ไพรส์ในเชิงบวกเนี่ยจะมีทิสโก้ จะมีธนชาติ จะมี TMB อันนี้คือกลุ่มที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้
ครับ ทิสโก้ธนชาติ TMB ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้
ครับ ครับ ที่ทรงๆหรือว่า in line เนี่ยก็คือจะมีแบงก์กรุงเทพ มี SCB พวกนี้ถือว่า in line
ครับ
แต่พวกที่แย่กว่าที่คาดไว้หลักๆ คือกรุงไทย
KTB
KTB กสิกรไทย
KBank
แล้วก็เกียรตินาคิน
แล้วก็ทาง KKP ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
สามแบงค์นี้ต้องบอกว่าต่ำกว่าที่คาดไว้
ใช่ครับ
อันนี้คือโดยรวมนะครับ แต่ออกมาแล้วเนี่ยถือว่าไม่ถึงขนาดแย่มากๆใช่ไหมโดยรวมแล้วเนี่ย
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากที่ประเมินเอาไว้ คือเราประเมินว่ากำไรจะลดลง
ครับ
อันนี้ทิศทางถูก แต่ที่มันเซอร์ไพรส์ในเชิงลบก็คือในการตั้งสำรองของกรุงไทย เพราะว่ากรุงไทยเนี่ยในระหว่างทางมีประเด็นเรื่อง Energy Earth
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็เดายากว่ากรุงไทยจะปรับเป็น NPL หรือไม่ คราวนี้กรุงไทยเนี่ยเลือกที่จะปรับ Energy Earth เป็น NPL ทั้งก้อน
ครับ
12,000 ล้านนะครับ ก็เลยตั้งสำรองเพื่อกันเอาไว้ก่อนเลย
ครับ
ก็เลยเป็นตัวเซอร์ไพรส์หลักๆที่ทำให้งบไตรมาส 2ของภาพรวมของกลุ่มแบงก์เนี่ยผิดคาดไปบ้าง
จากกรณีของเอิร์ธกับบรรดาแบงก์ต่างๆโดยเฉพาะแบงก์กรุงไทยนะครับ
ครับ
นี่คือภาพของผลประกอบการไตรมาส 2/60 ที่ผ่านมาของกลุ่มแบงก์นะครับที่ดีกว่าคาดก็อย่างเช่นทิสโก้ธนชาติ TMB
ใช่ครับ
ที่ใกล้เคียงกับที่คาดไว้ก็คือ BBL กับ SCB
ใช่ครับ
ส่วนกลุ่มที่ต่ำกว่าคาดก็นำโดย KTB KBank แล้วก็ KKP นะครับ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยต่อนะครับในเรื่องของกลุ่มแบงค์นะครับแต่ขอกลับมาดูทิศทางตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงชั่วโมงกว่าๆที่เหลือของสัปดาห์นี้กันหน่อยนะ
ครับ
ยังคงไปไหนไม่ได้ไกลหรือเปล่าครับคุณเอครับ
ก็ทิศทางในช่วงนี้เซ็ตคงไปไหนไม่ได้ไกล
อืม
หลักๆก็คือคิดว่าไตรมาส 2จะไม่ค่อยมีกลุ่มไหนที่โดดเด่น
ครับ
ฉะนั้นมันยากมากที่เซ็ตจะปรับตัวเพิ่มขึ้น อย่างนั้นเนี่ยอย่างเก่งคือทรงตัว แล้วก็หลังจากงบออก
อืม ครับ
มีโอกาสที่จะมีการปรับฐานแล้วก็บวกลบอีกทีหนึ่ง
อืม นี่คือภาพโดยรวมนะครับแต่เอาเป็นช่วงสั้นๆในชั่วโมงกว่าๆที่เหลือของสัปดาห์นี้ก่อนกรอบการเคลื่อนไหวจะกว้างจะแคบแค่ไหนครับคุณเอ๋ครับ
ก็คิดว่าวันนี้ตลาดยังไงก็ไม่น่าเกิน 1,590 ดียังไงก็คงไม่เกิน
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าแย่ยังไงเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าต่ำลงมาหลุด 1,570 แม้จะมีปัจจัยลบเนี่ยแต่ว่าเงินทุนยังไม่ได้ไหลออก ภาพคงจะออกลักษณะของการไซด์เวย์แกว่งไปก่อนครับ
ครับเงินยังอยู่บ้านเราอาจจะยังไม่ไหลออกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาพักอยู่ในตลาดหุ้นหรือจะนำมาซื้อหุ้นทั้งหมดก็อาจจะไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับก็เลยมองกรอบการเคลื่อนไหวแคบๆไปก่อนนะครับ
ครับ
กรอบแนวรับด้านล่าง 1,570 จุดกรอบแนวต้านด้านบน 1,590 จุดนะครับ
ครับ
กรอบจะอยู่สั้นๆประมาณนี้นะครับแล้วถ้ามองแนวโน้มสัปดาห์หน้าเนี่ยอาการน่าจะคล้ายๆกันอยู่อย่างนี้ไหมครับเนี่ย
คิดว่าน่าจะเป็นฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น earning season ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดูพวกงบของบริษัทจดทะเบียนที่เป็นภาค
อืม
real sector
ครับ
ว่าเป็นยังไง แต่ก็คิดว่ายังไงแล้วเนี่ยด้วยปัจจัยบวกที่เข้ามาไม่เยอะ แต่ปัจจัยด้านบนยังมีความไม่แน่นอนสูง ฉะนั้น
อืม
กรอบสัปดาห์หน้าเชื่อว่ายังไงก็ไม่น่าผ่าน 1,600 ยังเป็นอุปสรรคที่สำคัญเลย
ครับ
แต่ด้านล่างก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรที่ย่ำแย่มากนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าถ้าลงมายังไงก็ไม่น่าหลุด 1,565
1,565 จุดจะเป็นกรอบแนวรับด้านล่างสำหรับสัปดาห์หน้าส่วนกรอบแนวต้านด้านบนสัปดาห์หน้ายังไงยังไงก็ไม่น่าจะทะลุ 1,600 จุดประมาณนี้นะครับนะทีนี้กลับมาถึงประเด็นนี้หน่อยนะอยากให้คุณเอช่วยวิเคราะห์หน่อยเรื่องของเกณฑ์แบงก์ชาติในการคุมเข้มสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลล่าสุดตกลงเกณฑ์เป็นอย่างไรและจะกระทบเนี่ยกับใครแค่ไหนยังไงบ้างครับคุณเอครับ
ใช่ครับ ครับก็แบงก์ชาติเนี่ยก็พยายามที่จะจำกัดเรื่องของการใช้จ่ายที่อาจจะดูแล้วฟุ่มเฟือย
อืม
โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มของผู้มีรายได้ปานกลางในสองส่วนคือสินเชื่อบัตรเครดิตกับสินเชื่อบุคคล
ครับ
กลุ่มที่ดูเหมือนว่าจะถูกจำกัดการใช้จ่ายหรือวงเงินเยอะเป็นพิเศษคือกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อเดือน
อ่า
บัตรเครดิตก็จะถูก up ตัว spending เนี่ยนะครับไม่เกิน 1.5 เท่า พวกไม่เกิน 50,000 ก็ไม่เกิน 3 เท่าถ้าเกิน
ครับ
50,000 ผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาสำหรับพวกบัตรใหม่นะครับ
อืม ครับ
คือปกติแล้วนะคนถือบัตรเครดิตหรือว่า personal loan เขาไม่ให้เกิน 5 เท่าอยู่แล้วงั้นตรงนี้ผมไม่กังวลงั้นจริงๆแล้วเป้าหมายหลักก็คือโฟกัสที่คนที่มีฐานรายได้ที่ต่ำกว่า
อืม
30,000 ลงมา
ครับ
แต่ว่าจุดที่เป็นจุดหลักจริงๆคือลดดอกเบี้ยต่างหาก
อืมอืมๆๆ
ถ้าลดดอกเบี้ยมีผลอย่างมากมากกว่า volume ที่ใช้จ่าย
ครับ
แล้วก็เพดานดอกเบี้ยตัวบัตรเครดิตเนี่ยก็คือจากเดิม up to 20% เหลือ 18 คือทั้งคนใหม่คนเก่า
ครับ อืม
อันนี้แหละคือตัวซึ่งกระทบตัวผลการดำเนินงานของบริษัทที่มีรายได้ หลักๆจากตัวบัตรเครดิตค่อนข้างมากนะครับซึ่ง
จากไม่เกิน 20ลงมาเหลือไม่เกิน 18ดอกเบี้ยนะ
ใช่ครับ ครับผม
ทีนี้มันจะไปกระทบแบงก์หรือไปกระทบบริษัทเครดิตยังไงบ้างครับเนี่ยสำหรับเกณฑ์นี้
ก็จะไปกระทบพวก non-bank นะครับมากกว่าแบงก์แบงก์ก็โดนบ้าง
นอนแบงก์ ครับ
นะครับเป็นรายแบงก์แต่ว่าคนที่เป็น non-bank เนี่ยแน่นอนว่า2คนที่อยู่ในโฟกัสคือกรุงไทยคาร์ดหรือ KTC
ครับ
นะครับหรือ EON เนี่ยจะเป็นกลุ่มซึ่งน่าจะได้รับผลกระทบเยอะกว่าเหตุเพราะว่ารายได้หลักก็มาจากการใช้บัตรแล้วก็การให้กู้สินเชื่อส่วนบุคคล
ครับ อ่า
แต่ถ้ามองเจาะลงไปอีกน่าจะเป็น EON
ครับ
เพราะว่าฐานลูกค้า KTC น่าจะสูงกว่าลูกค้าของ EON
อืมอืม
งั้นต่ำกว่า 30,000 เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างจะมาทาง EON มากกว่า
ครับ
นะครับแต่ว่า EON ก็เป็นหุ้นซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีสภาพคล่องเยอะ
ครับ
สังเกตว่าราคาหุ้นปรับตัวลง
อืม
แต่ว่า KTC เยอะกว่าเพราะว่า KTC ยุคหนึ่งเคยเป็นยุคซึ่งราคาหุ้นปรับจาก10กว่าบาทแล้วก็พุ่งขึ้นเป็น100กว่าบาทถ้ามองในเชิงการประเมินเนี่ยประเมินยาก
ครับ ครับ ครับ
ว่ากำไรจะผันผวนแค่ไหนแต่แน่นอนว่าทิศทางการเติบโตเหนื่อยครับทั้งการแข่งขันทั้งราคาทั้งโวลุ่มครับ
ครับ มองแล้วน่าจะเป็นเชิงลบซะมากกว่านะครับ
ใช่ครับ
ฟังดูแล้วนะครับเอาละครับพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยขอไปดูเรื่องดอกเบี้ยกันต่อได้ไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับ ผลการประชุมล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยเฟดก็คงดอกเบี้ยตามคาดนะครับ
ครับ
แล้วท่าทีในการลดขนาดงบดุลเนี่ยอันนี้เป็นไปตามตลาดคาดไว้ก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่าคุณเอครับ
น่าจะเร็วกว่าคาดครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะดีกับเราไหม
มันต้องอยู่ที่1แมกนิจูดในการ
ครับ
ลดมากน้อยแค่ไหนซึ่งเขาไม่ได้พูด
อืม
ฉะนั้นตรงนี้ถือว่าไม่ชัดเจนในระดับหนึ่งแล้วทุกครั้งที่มีการทำอะไรครั้งแรกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องเดาใจกัน
ครับ
คือ1เดาใจเฟด
อืม
2เดาใจของคนที่อยู่ในตลาดโลกคิดยังไง
ครับ
งั้นประเด็นนี้จะทำให้ตลาดขึ้นยาก
อืม
แล้วก็จะเกิดความผันผวนโดยยิ่งค่าเงินเพราะว่า
ครับ
ค่าเงินบาทไทยแข็งค่ามากผมมองว่าตลาดอย่างเก่งก็คือทรงตัวหรือว่าปรับถอยลงครับ
ครับ นะครับแหมทรงตัวหรือปรับถอยลงนะครับมีโอกาสจะไปทางนี้มากกว่านะครับ
ครับ
แล้วเราก็อยากเห็นเงินบาทอ่อนมากกว่าเห็นเงินบาทแข็งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขยับมาที่คำถามคุณผู้ฟังที่รักนะครับคุณพันนีฝากถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับบอกว่ามีหุ้น SCB ติดอยู่ที่163 บาทควร cut loss ออกไปหรือถือต่อยาวดีครับ
ก็ถือต่อครับต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีซึ่งแบงก์โดยภาพรวมกำไรโตไม่เยอะ
อืม
2ก็คือว่า SCB อยู่ในโหมดของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลเรื่องของระบบ
ครับ อืม
IT เพราะว่าแบงก์ตอนนี้กำลังแข่งขันเรื่อง
ครับ
digital banking
ครับ
กำลังแข่งขันเรื่องของฟินเทคฉะนั้นเนี่ยเป็นโหมดที่แบงก์อยู่ในเวลาของการลงทุนแน่นอนว่ากำไรเนี่ยคงจะเติบโตไม่มากแต่ราคาหุ้นก็
ครับ อ่า
laggard ฮะก็คือว่าตลาดรับรู้ตรงนี้ไปเยอะแล้วงั้น
ครับ ครับ
ถามว่าจะขายตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าละนะครับก็น่าจะถือต่อไปได้
เสียดาย ก็ให้ถือต่อนะครับให้กัดฟันถือ SCB ต่อนะครับ
ครับ
ทาง RSB ให้ราคาเป้าหมาย SCB ไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่173ครับ
ให้ราคาเป้าหมาย SCB ไว้ที่173 บาทคุณเอแนะนำคุณพันนีถือต่อนะครับสำหรับ SCB นะครับนอกจากนั้นคุณพันนีครับยังมีปัญหาหนักใจ มี KKP ธนาคารเกียรตินาคิน ต้นทุนแค่ 60 บาท 50 สตางค์ตอน 75 บาทไม่ขายอ่ะ ตอนนี้ลงเอาลงเอาเลยนะครับ เมื่อเช้าเห็นประมาณสัก 66 บาท
ครับได้ครับ
นะครับคำถามคือว่าควรขายออกไปทั้งที่ยังมีกำไรอยู่ หรือควรถือต่อไปเพื่อกินเงินปันผลดีสำหรับ KKP ครับ
จริงๆ KKP ได้ทั้งสองทาง ข้อแรกไม่แน่ขาย เหตุเพราะว่าราคาหุ้นลงมาค่อนข้างเยอะในระยะสั้นงั้นเนี่ยขายตรงนี้ผมเชื่อว่ามันไม่น่าลงไปมากกว่านี้ละ
ครับ
ผมคิดว่า
อ่า
downside อีกนิดนึง
ครับ
65 บาทนั้นเนี่ยถ้าจะขายไปรอขาย 70 ถึง 72 ถ้าเกิดว่าจะขายรอเด้งเพราะว่า
อ่า
rebound นะครับแต่ว่าไม่ซื้อ
ครับ อืม
นะครับไม่ซื้อคือถือไว้ก่อน ปันผลยังค่อนข้างดีปีละ 7% ก็ถ้าจะขายคือไปรอขาย
ครับ
70 72
ถ้าจะขายรอเด้งสัก 70 บาทขึ้นไปแล้วค่อยขายนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังคงแนะนำถือต่อนะครับสำหรับ
ครับ
KKP นะครับ คุณหมอเจษฎาบอกติด KTB ต้นทุน 20 บาท 60 สตางค์มี 3 ทางเลือก 1. ปล่อยไว้เฉยๆกินปันผล 2. ขายไปเลยยอมขาดทุน หรือ 3. ซื้อถัวเฉลี่ยครับ
ข้อแรกคือตัดเลยไม่แนะนำขาย
ไม่แนะนำขาย
เพราะว่าหุ้นลงเยอะแล้ว
ครับ
ปล่อยเอาไว้ได้ครับเพราะเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยรับปัจจัยลบไปแล้วถ้าลงมา17 บาทค่อยซื้อถัว
ลงมาเท่าไหร่นะครับ
17 บาท
ลงมา 17 บาทซื้อถัวได้
ครับ
ระหว่างปล่อยเฉยๆกับซื้อถัวเนี่ยคุณเอแนะนำยังไง
อยู่ที่ราคาฮะเนื่องจากว่าราคาเป้าหมายของผม18 บาท 40แล้วจะซื้อตรงนี้ก็ยังไม่น่าสนใจ
ครับ ครับ
แต่ถ้าลงมา17 บาทเนี่ย
อ่า
ผมเชื่อว่ามันอยู่ในระดับซึ่งลงมาเยอะละฉะนั้นซื้อตรง17
อ่า
บาทถัวแต่ถ้าตรงนี้ผมเชื่อว่าถือเอาไว้ระยะยาวเพราะผมคิดว่า
ครับ
ปีหน้าฟื้นแต่ช่วงนี้ยังมีปัญหาเรื่อง NPL อยู่ครับ
แต่ราคา KTB ก็ไม่ค่อยไปไหนไกลเลยนะ
เหตุเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าหุ้นลงมาจาก20 บาทนะ
ครับ
แล้วปีนี้กำไรของกรุงไทยเนี่ยเราคาดว่าจะปรับตัวลดลง
ครับ
15% แต่ว่าปีหน้าจะฟื้น 13% งั้นผมเลยมองว่าในแง่ของกำไรแย่สุด Q2 ละงั้นไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้งั้นถ้าหุ้นลงมา17
อืม ครับ อ่า
บาทถึงแนะนำซื้อแต่ถ้าเกิดว่าหุ้นไม่ไปไหนเนี่ยผมว่าถ้าขายตอนนี้ก็อาจจะเลทไปละครับ
ครับ คุณหมอเจษฎาเลือกเอาเองนะครับ ระหว่างการถือไว้กินปันผลนะครับ เพราะราคามันก็ลงมาเยอะแล้วล่ะ หรือว่ารอมันต่ำกว่า 17 บาทลงมาอาจจะซื้อถัวเฉลี่ยได้ เพราะคุณเอ๋มองว่าจะฟื้นปีหน้านะครับ
ใช่ครับ
สำหรับ KTB Bank กรุงไทยนะครับ
ครับ
เอาละครับด่วนจีเลยไปดูหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง RHB ประเทศไทยขอไม่เกิน 2 เหมือนเดิมครับ
ตัวแรกคือ TMB ครับ
TMB ธนาคารทหารไทยไฮไลท์อยู่ตรงไหนครับ
คือ TMB เนี่ยเดิมทีจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบนะฮะ
ครับ
ผมก็ขายมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อ่า
เพราะว่ามองว่ากำไรไม่ฟื้นตัวแต่ว่าประเด็นไตรมาส
ครับ
2เนี่ยออกมาดีกว่าคาดนั่นคือข้อแรกข้อที่2คือเรื่องหลักก็คือตัวที่เรามองว่า
อืม
fundamental TMB จะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นคือการที่มี FWD เข้ามาช่วย
อืม
นะครับ FWD กับ TMB เนี่ยเป็นคู่ค้าธุรกิจประกันชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้วทำได้ดี
ครับ
TMB ขายสินค้าได้ดีสินค้า FWD
อืม
ก็ดีก็เลยมีการจับมือกัน
ครับ
ก็ในครึ่งหลังเนี่ย TMB จะได้เงินจาก FWD ประมาณสักเกือบ 20,000 ล้าน
อือหือ
ได้ไม่เยอะพอได้เงินมาปุ๊บก็เติบโตได้
ครับ ครับ
ก็ลดเกินฝาก็ลดค่าใช้จ่ายไปนะครับแล้วก็รับรู้กำไรปีละ
ครับ
1,300 ล้านบาทงั้นตรงนี้คือตัวที่ทำให้ fundamental ของ TMB เนี่ยพลิกพื้นเลยก็เลยมองว่าปีนี้
ครับ
กำไร TMB โต 8% ปีหน้าโต 15% งั้นผมเลยมองว่าจากนี้ไปเนี่ย fundamental TMB จะค่อยๆดีขึ้นครับ
ครับ และคอมเมนต์อย่างเป็นทางการจากทาง RHB ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ TMB ครับ
ครับซื้อ TMB นะครับ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมครับ
ครับ 2.60 บาทครับ
และคอมเมนต์ซื้อ TMB ราคาเป้าหมายที่เหมาะสม 2.60 บาทนะครับและทยอยเก็บ TMB ได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ก็จริงๆหุ้นผมก็มองว่าค่อนข้างจะนิ่งถ้าเทียบกับแบงก์อื่น
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีปัจจัยลบภายนอกลงมาเนี่ยบริเวณแนวรับที่ 2.34 บาท ก็น่าจะเป็นจังหวะในการซื้อแล้วถือเพื่อลงทุนต่อเนื่องในปีหน้าได้ครับ
2บาท34 สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
2บาท34 สตางค์ทยอยเก็บได้นะครับสำหรับ TMB นะครับแล้วถ้าผิดทางคัตลอสแถวไหนครับ
ก็คิดว่าถ้ามันหลุดมันแย่จริงๆเนี่ยต่ำ2 บาทก็ค่อยคัดลงมาครับ
ถ้าต่ำ2บาทหลุด2บาทขายออกมาก่อนสำหรับ TMB นะครับ
ครับ
ขยับไปดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
ตัวธนชาติครับ
TCAP หรือทุนธนชาติจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ไฮไลท์อยู่ตรงไหนครับ
ก็ที่ผ่านมาธนชาติถือว่าเป็นบริษัทที่ทำผลงานได้ดีทั้งในเชิงกำไรทั้งในเชิง NPL แล้วก็ล่าสุดสินเชื่อก็พลิกมาเป็นบวกแต่มา2กำไรอย่างที่เรียนในช่วงตอนต้นแล้วก็ดีกว่าคาด
ครับ
นั่นแสดงว่าผลงานเรื่องของตัวสินเชื่อเนี่ยจากที่ติดลบไตรมาสที่1กลับมาฟื้นละ
ครับ
เพราะว่ายอดขายรถยนต์เนี่ยดีเหลือเกิน
ครับ
นะครับส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นทั้งที่เพิ่งลดดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคม
ครับ ครับ
แล้วก็มีกำไรจากการขายเงินลงทุนฉะนั้นเนี่ยไตรมาส2ผลงานถือว่าเป็นหนึ่งในแบงค์ที่ดีที่สุด
ครับ
นะครับ NPL ทรงตัวแต่กลุ่มเนี่ยบวก
ครับ
3% แล้วก็กำไรทั้งปีปีนี้โต 10% นะครับทั้งที่กลุ่มเนี่ยเราคิดว่ากำไรปีนี้ติดลบประมาณสัก
ครับ
1% ฉะนั้นเนี่ยเทียบเคียงตัวเขาเองกับกลุ่มเนี่ยแน่นอนว่าดีกว่าทั้งในเชิงกำไรดีกว่าทั้งในเชิงของตัว
ครับ ครับ
NPL ที่ดีกว่าคาดแล้วก็ปันผลประมาณปีละ 4.7% ปีนี้แล้วก็ 5.1% ปีหน้าครับผม
4.7% ปีนี้ 5.1% ปีหน้าสำหรับเงินปันผลนะครับ
ครับ
และคอมเมนต์จากทาง RHB ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ TCAP ครับ
การแนะนำซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อ TCAP นะครับราคาเป้าหมายที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
54 บาทนะครับ
54 บาทนะครับ54 บาทนะครับแล้วทยอยเก็บธนชาติที่ระดับราคาแถวไหนครับ
ครับก็ถ้าราคาถอยลงมาบริเวณสัก 45-46 บาทก็ทยอยสะสมครับ
แถวแถว46 บาทถึง45 บาททยอยเก็บได้นะครับ
ครับ ครับ
ผิดทางคัตลอสแถวไหนครับ
ก็ถ้าลงมาผิดคาดจริงๆต่ำกว่า40ก็ต้องถอยก่อนครับ
ถ้าหลุด40 บาทขายออกมาก่อนสำหรับ TCAP นะครับ
ครับ
นี่คือ2หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง RHB ประเทศไทยโดยคุณเอนะครับธนเดชรังษีธนานนท์ประกอบด้วย TMB ธนาคารทหารไทยราคาเป้าหมายที่เหมาะสม2บาท60 สตางค์2บาท60 สตางค์และ TCAP ทุนธนชาติราคาเป้าหมายที่เหมาะสม54 บาท54 บาทนะครับแล้วหุ้นควรเลี่ยงเนี่ยมีไหมครับคุณเอครับ
ล่าสุดแบงก์ชาตินะครับที่คุมเข้มเรื่องบัตรเครดิต Personal Loan ผมเชื่อว่า ยังไม่ชัดเจนในแง่ของตัวผลการดำเนินงานและการแข่งขัน
ครับ ครับ
เลี่ยงไปก่อนครับก็คือตัว KTC แล้วก็ EON ครับ
ให้เลี่ยง KTC และ EON นะครับให้เลี่ยง KTC และ EON นะครับผลจากมาตรการคุมเรื่องสินเชื่อบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลของแบงก์ชาติที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับคุณเอ๋ครับ
ช่วงจากนี้ไปเนี่ยผมส่วนตัวไม่ได้มองว่าเซ็ตจะปรับขึ้นได้เยอะนะครับค่าเงินบาทก็แข็งฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนแล้วก็งบไตรมาส 2ถ้าหมดแล้วแล้วออกมาไม่ดีตามที่คาดกันไว้เนี่ยเซ็ตไม่มี short term catalyst มองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลงฉะนั้นตรงนี้ไม่แนะนำให้เพิ่มพอร์ตให้มอนิเตอร์แล้วก็ค่อนข้างจะระมัดระวังนะครับค่อยมาดูอีกทีหลังจากทุกบริษัทประกาศงบออกมาแล้วแล้วก็ดูที่ว่าต่างประเทศมีการ move เงินไปทางไหนก็ใจเย็นแล้วก็รอจังหวะอ่อนตัวแล้วค่อยเข้าไปซื้อครับ
เอาละครับชัดเจนขอบคุณอย่างสูงครับคุณเอครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเอคุณธนเดชรังษีธนานนท์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ RSB ประเทศไทยนะครับมาให้แนวโน้มมาให้กลยุทธ์มาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับปตท.จับมือการยางแห่งประเทศไทยจัดโครงการยางล้อประชารัฐนะครับสนับสนุนการใช้ยางล้อรถยนต์ที่ผลิตในประเทศตามนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรของรัฐบาลโดยให้บริการเปลี่ยนยางรถฟรีที่ศูนย์บริการฟิตออโต้ทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนผลิตผลจากเกษตรกรไทยเริ่มตั้งแต่ 1 สิงหาคม 60 นี้นะครับ โดยพลเอกฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการใช้ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ของปตท.เพื่อสนับสนุนโครงการยางล้อประชารัฐนะครับโดยมีผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยร่วมกับคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจน้ำมันปตท.จำกัดมหาชนร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างการยางแห่งประเทศไทยและบริษัทปตท.จำกัดมหาชนโดยคุณอรรถพลเปิดเผยว่าปตท.ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการยางล้อประชารัฐร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยในการใช้พื้นที่ศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ของปตท.เป็นจุดเปลี่ยนยางล้อรถยนต์จากโครงการยางล้อประชารัฐโดยปตท.สนับสนุนค่าบริการเปลี่ยนยางล้อรถยนต์ตามโครงการฟรีจนถึง 31 ธันวาคมนี้จากนั้นจะลดค่าบริการ 50% จนถึง 31 กรกฎาคม 2561 โดยประชาชนสามารถตรวจสอบรายชื่อและสถานีที่ตั้งของศูนย์บริการฟิตออโต้ในสถานีบริการน้ำมันปตท.ทั่วประเทศได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.pttfitauto.com หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 1365 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่กยท.หรือว่าการยางก็ได้ หมายเลขโทรศัพท์ 093-2222 แล้วต่อ 512 นะครับนอกจากนั้นครับปตท.ยังแจกรางวัลใหญ่ทองคำหนัก 50 บาทต่อเนื่องกับยิ้มยกกำลังสองโดยคุณสรันรังคศิริประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเป็นประธานในพิธีจับรางวัลกิจกรรมส่งเสริมการขายยิ้มยกกำลังสองครั้งที่ 2ร่วมกับผู้บริหารปตท.ณ อาคารสำนักงานใหญ่ปตท.มอบโชคทองคำแท่งหนัก 50 บาทจำนวน 1 รางวัลทองคำแท่งหนัก 10 บาทจำนวน 7 รางวัลและสร้อยคอทองคำหนัก 1 บาทจำนวน 70 รางวัลรวมมูลค่า 3,916,200 บาทโดยมีชิ้นส่วนมาร่วมกิจกรรมรวมทั้งสิ้น 15 ล้านชิ้นซึ่งคูปอง 1 ใบมีมูลค่า 10 สตางค์เพื่อร่วมสมทบทุนให้แก่มูลนิธิชัยพัฒนาต่อไปนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมปตท.จำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน